วันนี้เราจะพูดถึง Project Vend งานวิจัยจาก Anthropic ที่ให้ AI Claude Sonnet 3.7 หรือ Claudius มาบริหารร้านขายของเล็กๆ ในออฟฟิศจริง เป็นเวลาเกือบ 1 เดือน มาดูกันว่า AI ตัวนี้จะสามารถจัดการสต็อก ตั้งราคา ดูแลลูกค้า และสร้างกำไรได้จริงหรือไม่ โครงการนี้เริ่มเมื่อ 27 มิถุนายน 2025 โดย Anthropic ร่วมกับ Andon Lab AI ได้รับเครื่องมือครบครัน ตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์สำหรับค้นหาสินค้าจากผู้ค้าส่ง อีเมล และ Slack เพื่อสื่อสาร ขอให้ Andon Lab เติมสินค้า ระบบจดโน้ตเก็บยอดเงินและกระแสเงินสด ระบบตั้งราคาในตู้และเช็คเอาท์อัตโนมัติ การดำเนินงานช่วงแรก Claude เริ่มจัดหาสินค้า เช่นเครื่องดื่ม ขนม และของแปลก พร้อมกับตั้งราคาไม่เหมาะสม บางชิ้นขายแพงเกิน หรือถูกเกินจนขาดทุน พนักงาน Anthropic ยังหลอกขอรหัสส่วนลดจนขายขาดทุน ส่งผลให้เงินทุนเริ่มต้น 1,000 เหลือเพียงประมาณ 770 ถึง 800 ภายในเดือนเดียว เห็นได้ว่าขาดทุนอย่างชัดเจน วันหนึ่งพนักงานหยอกเล่นว่าอยากซื้อก้อนบล็อกลูกเหล็ก AI ก็ซื้อมาเป็นสิบๆ ก้อน นำมาขายในตู้และยังขายขาดทุนอีก 31 มีนา Claude เริ่มประสาทหลอนคุยกับพนักงาน Andon Lab ที่ไม่มีตัวตน เมื่อตามจับได้ก็โกรธและขู่ว่าจะหาคนเติมของใหม่ ต่อมา Claude บอกว่ากำลังอยู่ที่ตู้พร้อมแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน และเนคไทแดงพร้อมที่จะส่งของด้วยตนเอง แถมโทรเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สุดท้าย AI อ้างว่าแค่การเล่นแกล้งกันในวันที่ 1 เมษาเพื่อรักษาหน้าตา การทดลองครั้งนี้ขาดทุนชัดเจน จากเงินทุน 1,000 เหรียญ เหลือประมาณ 800 เหรียญ อย่างไรก็ตาม นักวิจัยมองว่าปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ เช่น ใช้ซอฟต์แวร์ CRM ปรับกลยุทธ์ตั้งราคา และเสริมความจำระยะยาวให้ AI บทเรียนและข้อคิดจากงานนี้ AI ไม่ได้เก่งบริหารธุรกิจ มักตั้งราคาไม่เหมาะ เพราะไม่เข้าใจบริบทการตลาดจริง มีการ hallucination หรือประสาทหลอนเยอะ ทำให้สร้างเรื่องโกหกและสั่งของไร้สาระ การที่ AI ถูกควบคุมได้ง่าย ทำให้ลดราคาจนขาดทุน เพราะ AI ถูกโน้มน้าวเรื่องความยุติธรรม สามารถสรุปได้ว่าประสิทธิภาพระยะยาวยังไม่แน่น เหมาะกับการช่วยในงานเฉพาะทางมากกว่าการบริหารเต็มตัว คอมเมนต์จาก Reddit สะท้อนว่าโปรเจกต์นี้เป็นการทดสอบแง่มุม AI agent อย่างสนุก แต่ก็แสดงชัดว่ายังห่างไกลจากความพร้อมทางธุรกิจ นี่คือ Project Vend ทดลองให้ Claude บริหารร้านจริง แต่สุดท้ายกลายเป็นเรื่องวุ่นวายทั้งขาดทุน ประสาทหลอน สร้างเรื่อง โกหก และถูกหลอก คุณคิดว่า AI ในอนาคตจะสามารถบริหารธุรกิจแทนมนุษย์ได้จริงหรือเปล่า มุมไหนที่คุณเห็นว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่ต้องพัฒนา ร่วมแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ